ป้าพูดตรงๆ ป้านี่นะเป็นเกย์นะป้ายังชอบหนูเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
หนูจะอ้วกไปโลก สวัสดีค่ะน้องพันธุ์สวัสดีค่ะน้องลูกตือรักหมีและอยู่กับน้องพันธุ์รักแมวนะจ๊ะ
ค่ะ เฮ้ย ค่ะ
พันธุ์ถามหน่อยสิรู้สึกยังไงเวลาฟุกกะล่อนเนี่ยพยายามที่จะแต่งเป็นพันธุ์รักแมวออกมากลายเป็นฟุกรักหมา
อาจจะไม่ใช่ฟุกรักหมาหรือเปล่าเป็นพี่ฟุกรักมันหรือเปล่าเป็นพี่ฟุกรักมันหรือเปล่า
ว้าย อ่าวันนี้นะคะรายการจิ๊นทอล์คนะคะเป็นรายการที่ป้าจะชวนเพื่อนมาทอล์กและมากินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะเริ่มเลยค่ะกินเลยโลกที่มาของคำว่าพันรักแมว
เริ่มเลยใช่ไหม หนูชื่อพันธุ์อยู่แล้วค่ะแล้วคือตอนนั้นน่ะทุกคนแบบตั้งชื่อกันใน
ค่ะ
TikTok แบบ glam มากแบบต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษหนูก็เลยแบบอยากชื่อไม่เหมือนคนอื่นค่ะหนู
อ่า อ่า หนูก็เลยชื่อว่าพันรักแมว
ชื่อภาษาไทยไปเลยพันธุ์รักแมวเอารูปแมวใครมาก็ไม่รู้มาเจอแล้วก็
เออ
ก็เลยเขียนเออพันธุ์รักแมวเลยจบ
ก็ดีนะ
แล้วอยู่มันก็กลายเป็นแบบชื่อที่แบบทุกคนเรียกขึ้นมาเลยเหมือนชื่อเล่น
แล้วกลายเป็นว่าพอชื่อนี้ปั๊บก็กลายเป็นขวัญใจชาวไทยป้าพูดตรงๆ ป้านี่นะเป็นเกย์นะป้านี่นะเป็นเกย์นะป้ายังชอบหนูเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
หนูจะอ้วกไปโลก น้องพันธุ์นี่เป็นสาวบุรีรัมย์เหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนบุรีรัมย์ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นคนชัยนาทค่ะ
อ๋อเหรอแล้วไปโตที่บุรีรัมย์มาเนี่ย
ใช่ค่ะ เกิดที่บุรีรัมย์โตที่บุรีรัมย์เลยค่ะเหมือนเขาแบบว่าย้ายมาทำงานที่นี่
อ๋อเหรอป้าเห็นหนูน่ะคือใน
ใช่ค่ะ
TikTok นะแบบว่าเต็มไปหมดเปิดไปไหนก็เห็นแต่พันรักแมวพันรักแมวเต็ม TikTok ไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะดีใจมากไม่คิดว่าป้าจะเคยเห็น
เห็นสิเราเป็น เอฟ ซี เธอ
<laughs>
จุดเริ่มต้นของไวรัลพันรักแมวเนี่ยเริ่มมาจากอะไร
หนูไม่ได้มีแบบว่าคลิปที่แบบดังปลื้มมาเป็นแบบอันเดียวที่แบบคนไลค์เป็นล้านอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบค่อยๆมาก็คือแบบว่าค่อยๆแบบเริ่มมีคนแบบเฮ้ยชื่อมันแปลกหรือเปล่าไม่รู้แล้วแบบคนก็เริ่มจำได้เริ่มจำชื่อได้อะไรอย่างนี้ใช่
อืม เหรอ เป็นไปได้มาเพราะว่าเราสวยเลยมีคนชอบดูเรา
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อาจจะแบบเอ็นดูด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอทำไมฉันต้องเหลออ่ะ เสียงดูดูแบบว่าโกรธอ่ะ คลิปแรกเนี่ย ที่เป็นไวรัลนี่คืออะไร
เพราะมันคลิป lip sync ธรรมดาเลยค่ะแบบไม่มีอะไรเลยนะ
แต่มันทำไมไวรัลขนาดนั้นนะคลิปนั้นอ่ะ
แต่ก่อนมันมีคอนเทนต์ประมาณว่าแบบว่าเออชอบใครแล้วแบบให้แบบ lip sync กับเพลงแบบเคาะบัตรเครดิตให้แบบว่าอืมชอบพันรักแมวแล้วก็เคาะบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แล้วคนก็ไปทำตามกันเต็มเลยว่าแบบเออชอบพันรักแมวขึ้นมาอะไรอย่างนี้
มันก็เลยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาเขาบอกว่าหนูก็คือแก๊งนางฟ้าเจนซี
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
จริงเขาบอกอย่างนั้นนะอ่ะยังไงอ่ะ
ก็คือคือไม่ได้ไม่ได้มีคนบอกเยอะหรอกว่าเป็นแก๊งนางฟ้าแต่ว่า
มีคนเขาพูดกัน
เพื่อนเพื่อนเขาจะถามนากันเอง
เอาเหรอเขา
แต่ว่าให้ชื่อตัวเองเลยว่าเป็นแก๊งนางฟ้าขึ้นมาแต่จริงๆอาจจะไม่ไม่ได้มีนางฟ้าอยู่ <laughs> อุ้ย
แล้วตอนนี้พันเรียนอยู่ที่ไหน
อยู่มขค่ะขอนแก่น
อยู่มขเรียนคณะอะไรลูก
ในคณะแพทย์ค่ะ
เธอเฮ้ยเซอร์ไพรส์อ่ะ เดี๋ยวก่อนเรียนคณะแพทย์เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่าแพทย์ที่เป็นหมอนี่เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าชอบมาทำอะไรด้านนี้ใช่
เหรอแล้วทำไมตัดสินใจเรียนคณะแพทย์อ่ะ
ชอบมาตั้งแต่เด็กเป็นอาชีพที่แบบรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่แบบว่าคุณป้าแล้วก็พี่สาวอย่างเงี้ยค่ะเป็นพยาบาลอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบคิดว่าแบบมีอะไรใหม่ๆให้ทำทุกวันอะไรเงี้ยพอเหมือนเริ่มโตแล้วก็แบบมาทำงานด้านนี้หนูก็ชอบเหมือนกันแบบรู้สึกว่าแบบคนแบบในด้านเนี้ยเขาก็เก่งกันมากเลยแล้วก็อยากเรียนอะไรเงี้ยแม่ก็บอกให้ลองสอบดูก่อนแล้วสรุปก็คือแบบว่ายื่น
อ่า อืม
port ไปแล้วก็ได้อะไรเงี้ยเลยโอเคเรียน
คณะแพทย์เรียนที่มขทำไมไม่เรียนคณะแพทย์ที่ที่มอื่นอ่ะ
คือคุณแม่อยากให้เรียนที่นี่เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านหนูเป็นคนบุรีรัมย์ไงแล้วเขาอยากมาหาหนูจะบอกว่าคุณแม่ใช่ไหมอยู่ขอนแก่นนะแต่คือ
อื ม ค่ะ
มาหาทุกอาทิตย์ไม่ได้บอกว่ามาหาหนูนะบอกว่ามาเที่ยวขอนแก่นเล่นเฉยๆ <laughs> แต่จริงๆก็คือมามาหาแหละเป็นห่วง
แม่ติดลูกสาว คนขอนแก่นนี่เขาดื่มหนักมากเลยรู้ป่ะ
คือหนูอะพอจะรู้เพราะว่าหลังมอคือ
สุด
หนูไม่เคยไปหนูไม่เคยไป
หนูเคยไปบาร์ลำวงป่ะ
ไม่เคยไปยังไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นแต่ว่าแบบเคยขับผ่านไงแล้วแบบโอ้โหอลังการมาก
หรอ แล้วเคยดูระเบียบวาทศิลป์ป่ะ
ยังไม่เคยดู
หรอ
ยังแสดงว่ายังไม่ได้เป็นคนขอนแก่นอย่างทองแท้เนาะ
อืม ต้องดูต้องดูคือความรู้ทางการแพทย์ของพันเนี่ยก็คือเอาความรู้เนี่ยมาผสมผสานกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยยังไงเล่าสิ
คือ คือเราก็พยายามแชร์ในสิ่งที่เรารู้เนาะเพราะว่าตอนนี้หนูก็เพิ่งปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ยังยังพอมีความรู้แบบพื้นฐานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในอนาคตก็คืออยากจะแบบแชร์ความรู้เกี่ยวกับด้านแพทย์เพราะว่าเหมือนเรามีสื่อตรงเนี้ยก็อยากให้คนแบบเข้าถึงแบบว่าความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ง่ายๆขึ้นใช่ก็อยากทำด้านนั้นด้วย
เออ อืม เป็นคนเรียนเก่งตั้งแต่เด็กเหรอวะ
เป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดละกันเพราะว่ากีฬาอะไรเงี้ยคือไม่ได้ดนตรีไม่ได้
แก
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะถนัดมากกว่า
ฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่งป่ะฉันไม่อยากมองหน้าน้องพันเลยยิ่งคือมองไปแล้วหน้าสวยมากอ่ะ
อุ้ย โอ้ขอบคุณ
มองไปแล้วอยากหยิกอ่ะเธอเคยเป็นมาว่าตอนเป็นเด็กแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งหน้าสวยแล้วอยากหยิกอ่ะ
อ้าว
เออ แล้วเรียนไปด้วยทำงานด้วยไม่เหนื่อยหรอ
หนูรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะแต่ว่าแบบนอนคืนเดียวก็หายแล้วแล้วคือ
อืม
พอตื่นมาเห็นแบบตัวเองไปนั่งทำอะไรมาอะไรเงี้ยแล้วนั่งดูก็แบบฟินแล้วอ่ะชอบดูแบบตัวเองทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเป็นความชอบที่แบบอยากมาทำอะไรแบบนี้ด้วยแบบตั้งแต่เด็กๆหนูก็ดู
อืม เออ
The Face นะก็คือ
<laughs> แต่ช่วงนี้เดี๋ยวสนใจวงการบันเทิงเป็นพิเศษจะมาร่วมงานแฟชั่นโชว์ต่างๆ
โอ้ย ใช่ค่ะก็คือได้ได้ลองเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ยก็
happy มาชอบมา
ชอบมากเลยค่ะแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาดูได้มาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าหนูแบบเป็นแค่เด็กต่างจังหวัดเฮ้อไม่คิดว่าตัวเองจะได้อยู่จุดนี้อะเอาจริง
อ๋อ แต่ว่าจุดจุดการที่ไปยืนประกบคู่กับโยชิอ่ะแล้วยืนเทียบกันแล้วเขาบอกว่าเหมือนแม่ลูกอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่แม่ลู
แม่ลูกแม่ลูกเหมือนลูกแม่ลูกกันมากแม่ป้ายังพูดไม่จบเล
ก พี่สาวน้องสา ว
ยหนูอ่ะรีบตอบลูก
ไม่ไม่ไม่ลูกพี่สาวน้องสา
อ๋อพี่สาวน้องสาวอ่ะฝากผลงานเลยค่ะ
ว ค่ะก็ฝากติดตามหนูด้วยนะชื่อ เค หนึ่ง ที ซี เอช วาย คิว ค่ะแล้วก็ TikTok ชื่อพันรักแมวก็ตอนนี้ก็พยายามทำหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ติดตามดูค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพี่โยชิคะ
ก็จะบอกว่าพี่โยเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกสำหรับหนูค่ะ
สไตล์การแต่งหน้าแบบนี้แบบพี่พันธ์เนี่ยเรียกว่าสไตล์อะไร
คือหนูก็แบบแอบดูเทคนิคคนอื่นมาดูใน TikTok เอาแล้วก็ลองฝึกเองค่ะคือยังไม่เคยเรียนแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็เลยทำมั่วๆเอาแบบชอบแก้มสีชมพูก็ปัดแก้มสีชมพูชอบตาสีส้มก็ปัดตาสีส้มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วกัน
แต่มันเป็นเสน่ห์เนาะ
<laughs> จริงเหรอ
พี่โยชิเคยสอนเขียน dolly eye ป่ะ
ตอนนี้น่ารักมากเราก็อยากมีเหมือนเขาไง
แล้วเคยเห็น dolly eye พี่แพรขวัญป่ะ ฮะ
ยังไม่เคยเห็นของจริง
เอางี้
แต่
dolly eye ของแพรขวัญของพี่ฟุ๊กหนูให้ต้องเลือกจริงๆอ่ะหนูจะเลือกของใคร
ของพี่แพรขวัญ
<laughs> จบ
เพราะเพราะว่ามันชัดดีค่ะมันชัดดีค่ะ
<laughs> จบค่ะแล้วเจอกันนะคะกับรายการจิ๊นทอล์คนะคะเป็นรายการที่ป้าจะชวนเพื่อนมา talk และมากินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะ เจอกันนะคะกับตือรักหมีกับ
เอ้ยพันรักแมวค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาทิพรสฝาสีชมพูความอร่อยที่คู่จิ๊นทอดป้าตือค่ะ